เอาเลยครับผมวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัตกันเฮียวันนี้เราก็ได้อยู่กับเซิร์ฟ เอ็ม ซี Minigun ซี อีกแล้วนะวันนี้ก็มาโปรโมทนะครับผมโอเคก็ วันนี้เป็นวันเอ่อวันพุธนะฮะ วันพุธคนก็เลยน้อยหน่อยช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงนะฮะตอนนี้แล้วก็อีกอย่าง ไม่รู้ปิดเทอมกันยังนะแต่ว่าน่าจะปิดกันแล้วแหละนะ ยิงกับเราเปล่าครับยังครับยัง โอเคก็เขาอัปเดตอะไรไปมากมายมากโคตรๆเลยนะผมก็ใครอยากเล่นก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปโปรโมทเซิร์ฟกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพัดลมลงนิดหน่อยเผื่อได้ยินเสียงไมค์เนี่ยเพราะว่าลงลอง test คลิปที่แล้วก็มีอยู่นะ ใจเย็นดิครับใจเย็นก็นี่นะเข้ามาก็เจอนี่เลย ซื้อกระสุนซื้อยาพิมพ์ทับ shop นะครับผมไหนแวะ ทับ shop ว่าเป็นไงเลือกร้านกระสุนนะก็จะเป็นอย่างนี้เป็นไงมีทุกกระสุนเลยบอกเลย อันนี้ยา ยาก็จะมีตามนี้นะฮะ โอ้เยอะแยะแต่แม่งแพงไปหน่อยเปล่า <laughs> อันนี้ร้านอาหาร <coughs> ไก่ย่างแฮม แซลมอนแล้วก็แอปเปิลนะฮะ สิบอันหนึ่งพันก็คุ้มอยู่นะ แล้วนี่คือ skill นะครับผมมี skill ด้วยนะเป็นไง เอาเวน อ่านี่นะครับซับ skill นี่นะโอ้ skill speed ก็คือวิ่งเร็วอันนี้ใน mission นะในวิเออ ใน vision นะอ่าประมาณนั้นนะไม่รู้เหมือนกันโอเคครับก็อันนี้แหละครับคือ ยศใหม่เอ้ยไม่ใช่ยศใหม่ชุดใหม่นะ ยูทูบเบอร์เซตนะ <coughs> สเลดเยอะมาก โอเคครับ โปรโมทเซิร์ฟนี่นะฮะก็ขั้นตอนโปรโมทเซิร์ฟจะได้กรอบบวกสามห้าต้องโปรโมทเอาคลิปให้แอดมินดูยอดวิวต้องถึงสามร้อยถึงห้าร้อยวิวนะครับถึงจะได้ของก็ตามนี้นะ บวกสามห้านะก็จะเฟี้ยวมากนะ โอเคเข้ามาก็จะตอนกลางคืนนะอันนี้ อันนี้ก็คือกฎก็ห้ามโปรห้ามเกียร์อะไรประมาณนั้นแหละครับก็มาอ่านกันเอานี้ครับ owner เนมเต้เจ้าของเซิร์ฟก็ รับเติมเงินแล้วก็มีหน้าที่ <coughs> คำสั่ง แอดมินเฟรมหนุนเฟรมหน้าที่ก่อสร้างก่อสร้างเมืองอะไรประมาณนี้ อย่างแรกที่เราจะมาดูนะครับ ปรับโอ้โหของโปรโมทของเรานะครับไม่รู้จะเยอะไปไหนเดี๋ยวเราดึงไม้หมดนะครับจังหวะนี้ ดึงไม้หมดดึงไม้หมดอันนี้เป็นของโปรโมทเล็กๆน้อยๆจากแอดมินเซิร์ฟเวอร์นะฮะใส่เกาะกัปตันก่อนเลยครับนี่เป็นไงอันนี้น่าจะเป็นเกาะพันสามมั้งนะครับผมเกาะพันสามเพิ่มเลือดหนึ่งร้อยต้านกระเด็นเยอะมากตายแล้วไม่ตกด้วยนะครับ แล้วก็ยศ no drop นะ เอ็น ดี เห็นไหมครับ เอ็น ดี นี่ยศ no drop ได้ข่าวว่ามียศใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยเข้ามาทางนี้ก็จะเจอฝั่งนี้นะครับเป็น ทับ shop สามารถคลิกขวาได้หรือว่าจะพิมพ์เองก็ได้นะอันนี้ก็ skill ปกติเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเอาไหม skill อ่ะซื้อนี้มาก่อนอันนึงแล้วก็ซื้ออีกอันนึงอันนึงปั๊บอ่ากดบูครับ นี่มองกลางคืนถาวรนะแต่พอเราตายก็จะหายนะครับประมาณนั้นนี่นี่คือตอนกลางคืนแต่ว่านี่ผมใส่ใน mission ดูนี่คือวิ่งปกตินะพอใส่นี่เข้าไป นี่รู้สึกวิ่งเร็ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นของออนไลน์นะครับของออนไลน์ไว้สำหรับรับของนั่นเองเป็นไง แลกไม่ได้สักอันครับ <laughs> จบจบจบแล้วจบแล้วเก็บเก็บเก็บก็หนึ่งชั่วโมงมารับอันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวของโปรโมทนี่ค่อยมาอ่านรายการรายละเอียดอันนี้ก็เป็นของฟรีนะเดินออกมาเจอเลยของฟรี ตึ๊บอ่ะ เอ เค ก็มีรายละเอียดบอกนะยิงตัวสี่ยิงหัวก็แปดอะไรประมาณนี้นะก็มารับได้แต่ผมตอนนี้หิวมากครับรับแค่นี้ก่อน จะกินเห็นไหมเลือดจะกินจะกิน โอเคเอา แล้วส่วนนี้ก็คือกล่องธรรมดาก็แจกฟรีอันนี้คือกล่องแล้วน่าจะแจก snipe นั่นไง นี่นะครับยิงหัวค่าร้อยหนึ่งแอดมินเขาได้ปรับ damage แล้วนะฮะแต่ก่อนนี่เขายิงตัวครับอย่างเดียว ก็ได้แอปเปิลทองด้วยนะ อันนี้เป็นถังขยะครับไอสัตว์จะรีวิวทำไมว่าในถังขยะเออไม่เกี่ยวอันนี้เป็นของบริจาคฟรีก็สามารถใส่ได้นะครับผม อันนี้เป็นประตูวาร์ปประมาณนั้น อันนี้เป็นเพจเซิร์ฟเวอร์กดได้เห็นไหมครับ กดแล้วก็กดนี่ไปเลยครับไปไลค์ไปแชร์ไปกระทืบนั่นแหละครับประมาณนั้นนะกระทืบแอดมินนะไม่ใช่ฮะ อันนี้เป็น donate server ก็สามารถ donate ได้นะมีเว็บเหมือนกัน วิธีเติมเงินก็มาอ่านเอาละกันต้องใช้เนื้อซอมบี้ด้วยนะ อันนี้เป็นอัพระบบใหม่นะฮะไว้สำหรับอัปเกรดนะครับตอนนี้เขายังไม่ได้ใส่ไว้ใน shop มั้งนะที่ผมเห็นนะยังไม่ได้ใส่ อันนี้ไปสำหรับอัปเกรดปืนนะดูนะปืนธรรมดาแล้วใส่ของนี่ไปนี่เป็นไงเลเวลมีเลเวลแล้วเลเวลหนึ่ง นี่โคตรเฟี้ยวนี้จะเป็นปืนธรรมดาก่อนนะเอาแล้วใครโยนอะไรมาเออ อันนี้เป็นแย่งเงินนะหนึ่งชั่วโมงก็ได้หนึ่งพันนะแต่ตอนนี้มีคนแย่งไปแล้วไม่ อันนี้จริงๆมันจะเป็นเออที่ซื้อของนะเขาอัปเดตเขาจะรอเป็นเออของพรีเมียมนะยศใหม่ก็คือพรีเมียมไว้สำหรับรับของ อันนี้อะไรวะแล้วชื่อเติมเงินก็มาดูกันนะฮะอิจฉาฮะ <laughs> อันนี้วิธีแลกของก็ พิมพ์ trade นะพิมพ์ trade แล้วก็อะไรวะเนี่ย trade accept ก็เอาไว้สำหรับ trade กันไม่เกรียนนะผมอ่าถ้าใครไม่กลัวเกรียนนะฮะก็มาแลกกันตามห้องแล้วใครกลัวเกรียนนะก็มาแลกกันคำสั่งนะผมโอเคสุดยอดเลย อันนี้มันเติมเงินคูณสองนะก็เติมเงินคูณสองเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาเสาร์อาทิตย์ก็สามารถเติมเงินได้โอ้โหอันนี้อยากออกกล้องมากนะครับผมอ่ะ ก็เช่นเติมห้าร้อยก็คูณสองเสาร์อาทิตย์ก็จะได้พันหนึ่งครับผมว่าก็ คุ้มนะครับคุ้มแล้วก็มีอ่าไม่มี ทีมนะสามารถสร้างทีมได้โดยพิมพ์ทีม create นะครับแล้วก็ชื่อทีมว่าอ่ะ อ่ะพิมพ์ว่าอะไร มาพิมพ์ภาษาไทยได้ป่าวะผมอยากลอง ไม่ได้ <laughs> พอพอ นี่นะฮะนี่นะฮะ นี่ พิมพ์ถูกป่าวะเพื่อน พิมพ์ถูกป่าวะ อ่ะถูกถูกไลท์ครับทีมไลท์ยังไงแคนไลท์แคนไลท์เนี่ย อ่ะก็ไปดูในส่วนของอย่าเพิ่งนี่ดีกว่า มาใหม่ก็คือเลเวลเนี่ยของเติมเลเวลไม่ใช่ของเติมดิเขาเรียกว่าอะไรของเข้ามาใหม่กัน อันนี้เป็น True Money ก็คือโซนเติมเงินก็รายละเอียดเติมเงินตามนี้ก็เอามาอ่านกันนะครับผมเพราะว่ามันรายละเอียดจริงๆ อันนี้เป็นปืน นี่ครับแอดมินบอกว่ามีคนถามแอดมินมาเยอะนะว่าแอดมินครับมันจะดูรายละเอียดปืนยังไงเช่นแบบปืนนี้ damage เท่าไหร่ปืนนี้ damage เท่าไหร่ครับไม่ต้องครับกดปลายล่างเห็นไหมครับเขาเขียนว่าดูรายละเอียดกดปุ๊บอ่ะ จะมีบอกหมดเลยนะครับเป็นไงเอาเฮ้ยแล้วมันกินอาหารทำไมเห็นไหมครับสมมติอยากได้ปืนนี้นะอ่ะปืนห้าร้อยครับปืนพิษนะมีรายละเอียดบอกหมดเลยครับผมอ่ะ เจ๋งเลยทีเดียวนะครับเป็นไงนี่มูลกันนะที่เขาให้มาโปรโมทแรงชิบหายครับ แล้วก็อันนี้เป็นเซตสี่พันนะผมไม่เอาดีกว่ามันโกงไปนะมันแรงเกิน คนจะหมดแล้วนะเฮ้ยเราต้องรีบ อันนี้เป็นยศนะครับ เอฟ บี ไอ ก็สามารถทับแบ็กสว่านครับแบ็กแล้วก็ทับซ่อมของครับอันนี้เป็นยศพรีเมียมก็จะไม่มีขายถาวรนะจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดวันสามร้อยสิบห้าวันก็จะสามารถ ที พี เอ ได้แบ็กได้ฟิกออแล้วก็จะมีของฟรีรับตรงนู้นนะครับเป็นรับได้แต่พรีเมียมอย่างเดียวนะอันนี้ยศ no drop ก็คือตายของไม่ตกนั่นแหละครับแล้วก็ ที พี ได้ปกตินั่นแหละครับแล้วก็แอดมินนะตอนนี้ สามพัน แอดมิน สามพัน แต่ว่าเซิร์ฟเปิด นานจริงๆ อันนี้เป็นเกาะนะครับเกาะไอรอนแมนก็จะห้าร้อยนะก็จะบวกตามนี้บวกเลือดห้าสิบอันนี้เป็นเกาะ หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ อันนี้มันเกาะ สี่พัน นะแต่อยู่ในเซต สี่พัน ต้องเติม สี่พัน ก็จะได้ของแรงมาก อันนี้เป็น จี ซี ก็คือจะได้ตังค์นะแต่แอดมินเขาได้แถมเงินให้ผม ห้าหมื่น เลยทีเดียวเป็นไงตอนนี้เหลือ สี่หมื่น <laughs> อันนี้ จี ซี ห้าสิบทูก็ได้ ห้าพัน นะก็ตามนี่แหละครับมาดูเอาอันนี้เป็นกล่องห้าสิบทูก็จะได้หนึ่งกล่องใหญ่นะครับคือบางเซิร์ฟเนี่ย ห้าสิบได้แค่กล่องเล็กเองโอ้โหไม่คุ้มมาเล่นเซิร์ฟนี้ดีกว่านะครับห้าสิบได้กล่องใหญ่เลยทีเดียวอันนี้เป็นเซตเติมเงินตามนี้นะครับ คือห้าสิบก็จะได้อะไรก็มากดดูเอานะครับผมมีกดได้กดได้กดเนี่ยเซตสี่พันนะโอ้โห โคตรโคตรแรงครับบอกเลยผมเห็นแอดมินเขาใส่อยู่เนี่ย บิ๊กบาซิลสามัน ก็มา ดูในส่วนของอะไรอีกอะหมดยังวะ อ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ยทีมเดียวกันยิงไม่ตายนะหมดแล้วก็ทีมเดียวกันก็คือเต็มยี่สิบคนนะครับประมาณนั้นอันนี้เป็นถังขยะอีกแล้วนะครับเป็นไงครับใส่บ่อน้ำเล็กๆน้อยๆครับรีวิวถังขยะอีกแล้วเชย อันนี้ก็คือโซนของคนที่เติมกล่องไปห้าสิบนะฮะอ่าเป็นไงป้ายจะเต็มแล้วนะฮะดูครับ ไปดูส่วนของ quest quest ก็จะอัปเดตมาใหม่ก็คือ quest ผมจะไม่เอาแนะนำอันเก่านะครับเพราะว่าอันเก่าก็ปกติแต่อันนี้คืออัปเดตมาใหม่ครับ นี่ครับสามารถเอามาแลกใบอัปเกรดปืนได้นะฮะ ตายแล้วก็ตกนะ <laughs> อันนี้เป็นคุกครับคุก เออถ้าทำผิดหนึ่งครั้งก็จะโดนแบนหนึ่งชั่วโมงไม่ได้โดนแบนเขาเรียกว่าโดนจับหนึ่งชั่วโมงครับผมแล้วก็ ถ้าทำผิดรอบสองก็สิบชั่วโมงทำทำผิดรอบสามก็คืออาจจะแบนถาวรประมาณนั้นนะอันนี้เป็น safe safe zone ก็คือออกไปก็สามารถยิงกันได้ แต่แป๊บหนึ่ง เราก็จะไปดูในส่วนของของโปรโมทนะครับ <laughs> ของแรเลยทีเดียว อ่ะ อันนี้เป็นปีกบราซิลนะ ก็จะบวกเยอะกว่าปีกธงชาติไทยนะครับผม อ่ะ ผมว่าผมใส่บราซิลดีกว่า ส่วนธงชาติเก็บไว้ดีกว่า เรารักไทยนะ เราต้องเก็บไว้รักษานะ เราจะไม่เอาออกไปลุยนะผม <laughs> เก็บไว้เก็บไว้ วิธีใส่กระถาแพทนะฮะ นี่ โอ้โห โคตรเฟี้ยวเป็นไง บราซิล บราซิลเป็นไง แต่ว่าเราจะไม่ใส่ เอาเวนถอดออกมา เราจะใส่นี่แทนครับ กัปตันอเมริกัน อเมริกา อเมริกา เก็บ ยา ยาเราจะเอาไปแค่ชุดเดียวนะ เพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะอยู่แล้ว แล้วก็เราก็จะเอาปืน damage ที่สุดติ่งกระดิ่งแมว ยิงได้ปะวะ ถือปืนห้ามเกินหนึ่งกระบอก อ๋อ คือห้ามถือหนึ่งกระบอก ไอ้กูว่าแล้ว โอเคก็ อันนี้เป็นปืนที่เขาให้โปรโมทแบบไม่ใช้ครับ ใช้แค่อย่างเดียวครับ นี่เป็นไง ใช้แค่นี้ อันนี้เก็บก่อน เราไม่ได้ใช้เยอะ หรือเราจะเอาที่ไปด้วยไป เอากลมาดีกว่ากล แล้วผมจะซื้อกระสุนกันนะ เฮ้ยอาหารอาหารลืม เอ่อกระสุนก็คือ เอ ดับเบิลยู สิบอันนะครับจำเออต้องเติม S ตลอดเลยเป็นไรวะ สิบอันสิบอันนะไว้ W อันนี้บอกว่าวะอ่ะพันห้าสิบอันเก็บไว้ อันนี้เป็นสตาร์ไนธรรมดา สิบอันเหมือนกันครับสิบอันก็น่าจะพอเพียงก็พอใช้นะครับ คนน้อยจังไม่แปลกครับผมวันนี้มันอ่ะ มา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 เลยมาเลย อ่ะก็จะมี map แบบบอสก็จะเป็นตีบอสธรรมดานะอันนี้ก็เป็น airport เชียร์วิว no drop ล็อกกี้ small view ตามนี้ครับก็ ประมาณนี้เลยครับ อ่าใช่ใช่ นี่เลยครับคือสำหรับ เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวตรงนี้ดีกว่านะครับผมก็ขอจบคลิปก่อนละกัน <laughs> ยิงเล่นไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปบายจุบๆคลิปหน้าครับ